สี่ราศีความสุขความเจริญมาเยือนมีโอกาสได้โชคลาภก้อนใหญ่ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้างให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะอย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อเป็นเรื่องส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะสามราศีดวงปังความสุขความเจริญมาเยือนมีโอกาสได้โชคลาภก้อนใหญ่ได้แก่ราศีสิงห์ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมถึง สิบหก กันยายนชาวราศีสิงห์โดยรวมถือว่าดวงชะตาอยู่ในเกณฑ์ดีหากทำงานประจำมีโอกาสปรับเปลี่ยนขยับขยายงานมีความก้าวหน้าไกลเกินฝันส่วนคนที่ทำการค้าทำธุรกิจก็ดีมากเช่นกันเพราะธุรกิจจะคล่องตัวราบรื่นมากกว่าแต่ก่อนการเงินมีเกณฑ์มีรายรับเข้ามาตลอดทำให้สถานภาพทางการเงินราบรื่นคล่องตัวดีมากไม่มีปัญหาอะไรให้ต้องกังวลใจความรักคนมีคู่แม้ว่าความรักจะดูเหมือนจืดชืดแต่ลึกๆในใจยังรักมั่นคงแน่นแฟ้นยิ่งนัก ราศีพิจิกผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคมชาวราศีพิจิกการงานดวงมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้แต่คุณต้องฝ่าฟันอุปสรรคต้องเพียรพยายามต้องแก้ไขปัญหาพิชิตโจทย์ยากให้ได้แล้วความสำเร็จจะอยู่ในกำมือคุณอย่างแน่นอนการเงินไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเพราะรายได้ยังมีแต่หากจะลงทุนควรชะลอไว้ก่อนเพราะช่วงนี้หวังแต่ได้เงินก้อนเล็กเงินก้อนใหญ่จะยังไม่มาความรักคนมีคู่บางทีก็หลงลืมดูแลกันไปบ้างแต่ที่แน่ๆคือไม่ทิ้งกันแน่นอน ราศีธนูผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคมถึง สิบสาม มกราคมชาวราศีธนูการงานโดยรวมถือว่าดวงชะตาของชาวราศีธนูในช่วงนี้อยู่ในเกณฑ์ดีแม้ว่าจะมีอุปสรรคบ้างแต่สามารถผ่านไปได้อย่างแน่นอนการเงินคุณยังสามารถประคับประคองสถานะทางการเงินไปได้เรื่อยๆแม้ว่าจะมีรายจ่ายพุ่งในช่วงโค้งสุดท้ายปลายเดือนแต่ก็ไม่ถึงขั้นเดือดร้อนหรือขัดสนอย่างแน่นอนความรักคนมีคู่บางทีก็เสียงแตกความคิดเห็นบางทีก็ไม่ค่อยตรงกันเลยทำให้ความขัดแย้งเกิดขึ้นบ้าง ราศีมังกรผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ ชาวราศีมังกรการงานมีโอกาสก้าวหน้าและมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตแนะนำให้คุณทำบุญเกี่ยวกับการศึกษาเพื่อเสริมดวงการเงินมีโอกาสได้รายได้เข้ามามากแต่หากหวังโชคลาภต้องเบรกไว้ก่อนเพราะดวงชะตาของคุณจะมีโอกาสได้รายได้มาจากน้ำพักน้ำแรงเป็นส่วนใหญ่ความรักคนมีคู่แม้ว่าจะทะเลาะกันบ้างแต่สุดท้ายก็อยู่ด้วยกันคอยช่วยเหลือกันเหมือนเดิม หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ